เรื่องแบรนด์ เรา อันนี้เอาแบรนด์ออก
ห้าสี่สามสองครับ ห้าสี่สามสองครับ ครับ เอ้ยพร้อมกันมากเลย
ซึ่งเหมาะเป็นอย่างยิ่งค่ะกับสนามนี้ของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็แน่นอนเลยนะครับว่าการจัดงานดังกล่าวนะครับ พร้อมกับถ้วยรางวัล รวมไปถึงรางวัลอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัลยะนะฮะมีมีความพิเศษเนี่ยแตกต่างกันออกไปด้วยเพราะฉะนั้นควรค่าการสะสม
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ในวันนี้เรามีท่านผู้บริหารมาร่วมงานค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ท่านอาจารย์นายแพทย์สุวรรณชัย
กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือว่าสสส การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย
เรื่องอื่นๆได้นะครับแล้วท้ายที่สุดลองนึกภาพไปด้วยกันว่าถ้าคนในสังคมเรามีความรู้สึกว่าอยากที่
ก็เดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย โดยอาศัยเรื่องกีฬาแล้วก็เรื่องแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของประเทศ
ว่าเนื่องจากในสนามนี้ของเราเนี่ยเป็นสนามที่มีนักวิ่งหลายๆท่านให้ความสนใจมากเลยนะคะ ท่านอยากจะเรียนถามดูนะคะ
นะฮะโค้ชแบงค์เองอาจจะอยู่สักสามสิบเลย
ฮะก็คือโดนคุณ
สนามในการแข่งขันในไทยค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าน้อยนักในสนามที่จะได้รับการการันตีจากทางสมาคมว่าระยะเนี่ยเป๊ะจริงๆนะครับ ฉะนั้นเราจะเจอว่าเนี่ยเรามีสนามที่การันตีแล้วว่า สิบเค จริงๆ ฉะนั้นคุณจะได้รู้แล้วว่าเวลา สิบ กิโลเมตรของคุณทำได้เท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ best time ของตัวเองจริงอยากให้ลองมา
ถือว่างานนี้น่ะเป็นโอกาสดีมากค่ะ เพราะว่าทุกคนจะได้ผ่านแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วก็มีรูปสวยๆจากในงานด้วย
ครับ
ค่ะ ก็คิดว่าไม่อยากให้พลาด
ครับ โดยเฉพาะการวิ่งเข้าเส้นชัยตอนที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น
สนามนี้นะ
นี่
สังเกตเนี่ย นอกจากหน้าตาที่ค่อนข้างดีเร็ว เสื้อก็ยังสวยด้วยฮะ ก็เรียกว่ามีครบครับก็มาเนี่ย
เราขับรถขึ้นไปเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแบบสูงมากแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นไปเนี่ยก็คงจะ challenge ไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
มันเริ่มจากชื่องานวิ่งเลยครับ Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าทุกคนที่สมัคร สื่อครับสื่อสื่อความเป็นนักวิ่งจริงๆสื่ออารมณ์เข้าไปจริงๆ
อ๋อ
จริง ๆ หลายเทคเพราะเขานะคะ เพราะคนอื่นผ่านหมด
คนคนอื่นไปแล้วเหลือเหลือ
รอเขาอาจจะอยากวิ่งอย่างเดียวก็ได้สมัครได้ หรือว่าอยากวิ่งอยากได้เสื้อด้วยก็สมัครอีกแบบหนึ่งได้ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น
ที่สื่อมวลชนเก็บภาพนะคะ มีกล้องไหนยังไม่ได้ภาพสามารถยกมือแจ้งเราได้เลยนะคะ ก่อนที่ภาพนิ่งเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อด้วยวิดีโอ
อืมครับ
นะคะ มีกล้องภาพนิ่งท่านใดยังไม่ได้ยกมือแจ้ง
ถูกต้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ